ค่ะวันนี้ปังก็มาฉีดลดโหนกนะคะแล้วก็ลิปหน้าที่ ATITA CLINIC นะคะก็ไม่น่าจะเจ็บเพราะว่ามีน้ำแข็งประคบอยู่นะคะ
เดี๋ยวหมอทำให้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เจ็บเลย อันนี้เรียกว่าอะไรคะหมอ
เป็นโบท็อกซ์ลดโหนกแล้วก็ลดกรอบนะคะ เดี๋ยวโหนกจะค่อยๆลดลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
กรอบแก้มไปแล้ว เดี๋ยวจะมาลิปให้นะ
ค่ะต่อไปก็จะลิปกรอบหน้าเลยนะ
ประคบน้ำแข็งแล้วนะคะ ไม่เจ็บเลย
ค่ะ ไม่เจ็บจริง
ใครที่มีหน้าใหญ่นะคะ หรือว่าหน้าเรียวเล็กแบบน้องอยู่แล้วเนี่ย เข้ามาปรึกษาหมอได้นะคะ ที่ ATITA CLINIC นะคะ
ๆค่ะ
จะทำให้หน้า firm กระชับ แล้วก็มีกรอบหน้าชัดเจนมากขึ้นค่ะ เห็นไหมคะไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บจริงๆค่ะ
ค่ะ มาหาหมอนุ่นนะคะบอกมาที่อาทิตาคลินิก แล้วก็แวะมาหาหมอนุ่น เดี๋ยวหมอดูแลให้ค่ะ
ค่ะโอเค